สวัสดีครับแฟนครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับแฟนครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับผม บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่ครับ ขยับมาด้านหลังเป็นหลักครับด้านหน้าเมื่อวานนี้เขาแบบแป๊บเดียวครับตอนที่ผมถ่ายคลิปช่วงบ่ายๆครับ เขาแบบ ทับหลังครับมาตอนเช้านี้ครับปูนเต็มไปหมดแล้วครับเทไปเรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะเปิดงานต่อนะครับผม ช่วงนี้ก็ ปรับคนปรับทับตามสภาพหน้างานครับเพราะว่า หน้างานเริ่มกว้างขึ้นนะครับแล้วก็งานก็เหลือที่เปิดได้เริ่มน้อยลงนะครับ ค่อยติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับบ้านน้องวิงครับวันนี้ ไม่รู้ว่าช่างเฟอร์นิเจอร์เข้ามาหรือเปล่านะครับ ยังไม่เข้าไปแถวนั้นครับแต่หน้างานของเราครับ หลายๆคนเพิ่งอยากให้เปิดช่องนี้ไว้ครับแต่ว่าส่วนตัวผมก็บ่เห็นด้วยเท่าไหร่ครับเพราะว่าอันนี้คือที่ของคนอื่นแล้วนะครับถือว่าเป็นที่ของคนอื่นครับเอาเปิดมากกับเป็นประโยชน์นี่ครับ ส่วนช่างเรานี่ครับแล้วก็ นี่ครับสร้างครับ เปิดงานด้านหลังนะครับช่วงนี้ หาแนวกอครับเพราะที่ ที่คอนกรีตไปเมื่อวานนี้ครับนี่เสาพวกนี้นะครับ หาแนวหาระดับก่ออิฐครับ แล้วช่างผู้หญิงก็จะก่อตามมาครับอันไหนปิดได้เขาก็จะปิดครับบีบหน้างานให้เหลือน้อยที่สุดครับ เราต้องมาจัดการกับโครงสร้างนี่แหละครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ช่วงนี้ช่างมันก็จะ สารวน กับหาแนวดิ่งครับ มันก็สีเต่าแบบนี้ครับสีแดงๆนี่แหละครับเป็นแนวให้อีกทีมอีกชุดหนึ่งมาก่อครับใครที่ก่อได้ก็จะ reference ก็คือจะเบิ่งจากแดงๆนี่นะครับ หลายๆคนมันจะถามหาท่อระบายน้ำครับ ท่อระบายน้ำมันก็สิยากนิดนึงครับเพราะว่านี่ครับเราบ่มีท่อระบายน้ำหน้าหมู่บ้านครับก็เลยไม่ได้ทำลิงออกไปครับเราก็จะใช้คอมไบครับระหว่างส้วมซึมครับกับเอ่อ ถังเซปติกแทงสีดำนี่นะครับ หลังบ้านนี่ครับผม ที่มีก่ออิฐ ด้านนี้จะก่อทึบมาเลยครับก่อทึบสูงเลยครับ มาถึงนี่ครับ ต้นสุดท้ายนี่ครับอยู่อยู่นี่ครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับสนใจสร้างบ้านก็โทรเบอร์นี้ได้เลยนะครับผม นี่ครับเบอร์นี้ครับติดต่อเราได้ที่เบอร์นี้ครับหรือเข้ามาทาง Facebook นะครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม TikTok กับศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับผม สนใจสร้างบ้านก็โทรเบอร์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับ นี่ครับ สาวๆกับเพื่อนก่ออิฐครับ หลังห้องน้ำครับกลุ่มหลังห้องน้ำครับ อย่ามาพี่ก็ได้อย่ามาข้างหน้านี่จะขยับเครื่องมาแล้วนี่
มันไงไปหาเพื่อน
เห็นมันไงหามันหลด <laughs> มันเข้าหน้าเจ้าของนี่นั่นน่ะ สวนยายจำปีครับ ช่วงนี้ ไปเบิ่งธุรกิจฟาร์มงัวมาครับ ได้ยินว่างัวโซ่ครับพี่น้องครับ งัวโซ่แล้วครับ บอกแล้วอย่าทำธุรกิจที่เราไม่ถนัดครับพี่น้องครับอันนี้ <laughs> บอกสู่กันฟังบอกหยอกๆกันนะสื่อครับ หลังบ้านนี่ก็ต้องเคลียร์กลับมาให้เขานะครับ เพราะเป็นที่ของคนอื่นเรียบร้อยไปแล้วครับ อาคารหลังนี้ผมต้องมาปรับปรุงครับ ห้องนี้ต้องมาปรับปรุงครับ แต่ว่าห้องทั้งเอ่ออีกสองห้องนั้นว่าจะรื้อทิ้งนะครับ มันบดบังทัศนียภาพครับ แล้วก็ มันมีหลายเรื่องหลายราวอยู่ครับ เจ้าของบ้านเพิ่นบ่โอเคครับ ก็ต้อง ก็ต้องรื้อออกครับ นี่ครับสอง สอง สองหลังนี้ครับจะรื้อออกครับ ส่วนอันนี้จะเก็บไว้อยู่ครับ แต่ต้องปรับปรุงหลายอย่างอยู่ครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ค่อยๆเดินทางก่อสร้างไปเรื่อยๆนะครับผม ช่วงนี้ในหมวดงานรั้วครับ รถป้ายแดงคันนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้สารพัดครับขนอิฐขนปูนขนทรายครับ ขนหิน ขนคนก็ได้ครับบ่ได้ขี้คร้านย่าง ช่วงนี้ต้องพยายามก่ออิฐครับบีบหน้างานเข้ามาครับ ด้านนี้เราก็ปิดจบยังไม่ได้ครับ เพราะว่าให้ให้แมคโครตักดินเข้ามาได้ครับ เราก็ต้องทำงานได้แมคโครก็ต้องทำงานได้ จะไม่ล็อกตัวเองเอาไว้นะครับ สนใจสั่งบ้านโทร ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก ครับ เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ ได้นะครับ คลิกช่องว่าเพิ่มเพื่อนจากหมายเลขโทรศัพท์นะครับ กรอกเลขนี้เข้าไปเลยครับ โผล่เข้าแน่นอนครับ สนใจสามารถทักเข้ามาได้ครับ หรือจะทักข้อความใน Facebook เข้ามาได้ครับศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านน้องหญิงเช้านี้ครับ ลมเย็นดีครับ แต่ว่าแดดออกครับ ลมเย็นมากครับ คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ